ครับไอ้เจมป่าสันเขื่อนนะครับ ตอนนี้เขากำลังเยอะนะครับ รู้สึกว่า
เริ่มไทยใหม่เลยก็ได้นะ
ฮะ
เริ่มไทยใหม่เลยก็ได้
เอานะครับ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นบิ๊กไวหรือว่าบึกนะครับ เพราะว่ายัง เพราะว่ายังบ่ชาติ เพราะว่ายังบ่ชาติเข้าแต่ฟังนะ เพราะว่าอยู่ในระยะ ระยะไกลอยู่นะครับ ต้องลองดูผลงานนะครับ แองแม่น้ำปากนะครับ
หวันก็ได้เว้ย
วันวันเบสครับพี่ เก็บอ่ะ
เอ็มเตรียมเตรียมเตรียมกระชัง มาละ ลงไปน้ำเลยเอ็มลงไปน้ำเลย ภูมิไทยไว้หน่อย
อ้าว
เอออยู่เฉยๆอยู่นั่นแหละ อยู่เฉยๆเอากระชังจุ่มน้ำไว้ ที่ดึงมันเข้ามา
คันลอกล้านคันโกงนะครับ
เอาเนอะเอ็มจุ่มน้ำไว้ เยี่ยมมาก
เอาแล้วครับขึ้นมากันแล้วนะครับ
อ่ะรอบนี้มาเดี๋ยวรอบตรงนี้มา รอบตามนี้ เออตามเด็กที่มา
บัดเดี๋ยวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ของไอ้เจมส์นะครับ
เยี่ยมมากเอ็ม
ใช้เวลาในการชาร์จนะครับ
อ่าแล้วครับ
ใช้เวลาในการชาร์จป่านะครับก็
ยี่สก น่าจะมีห้าโลอ่ะตัวเนี้ย
ตัวนี้ห้าโลนะครับ เดี๋ยว
น่าจะมีห้า
เราพอกันชัดๆเลยนะครับ
อ่า
นี่ครับ ป่าอย่าป่า
ยี่สก
ป่ายี่สกนะครับ
อืม
ยี่สกหลวงนะครับ
ใส่ใส่หมดเลยเหรอ
เอาไทยได้พี่ เอาหนึ่งสอง สาม อ่าโอเคครับ
อ้าว
ใช้เวลาชาติป่าประมาณห้านาทีนะครับ แต่เดี๋ยวผมอัดวิดีโอเดี๋ยวนี้มันกี่นาทีแล้วหนึ่งนาทีไป
กดต่อเลยกดหยุดเลย
หยุดเลย